เรียบร้อยกินข้าวกันครับผม สุดยอด สามคนครับวันนี้ ดูหลังนี้ครับผม นวบครับ อุ้ย action สวยๆครับผม
นวบครับนวบนะ
นี่ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆสาว
ฮัลโหล
เมื่อกี้มันนวบอยู่
วิ่งไปแล้ว
คนดู action สองหลังนี้ครับผม อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับผมนี่ อีกหลังนึงครับ อีกอีกหลังนึงครับผม คนนวบอยู่นะครับผมน้ำตีอยู่นะครับผม โอ้ยนวบครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการมันก่อนนะครับผม สวยมากครับผมโอ้โห ขาวโจโลเลยครับ นี่ครับผมดึงขึ้นมาแล้วครับผม ติดคู่เลยนะครับ หลังนี้ครับผม ไปกดใครมาครับผมงอนเชียว นวบครับโอ้ยนวบครับผม นวบครับผม โอ้ยครับผม ของไม่ดีครับผมคนเดียวด้วย ครับผม รอบเก็บเบ็ดของเรา เดี๋ยวข้าวปลูกขึ้น สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวนามนนะครับครับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนออกหาอยู่หากินนะครับผม มาปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับผม หมายที่เราจะลงวันนี้ก็เป็นหมายเดิมนะครับผมมาซ้ำหมายเดิมนะครับที่เราหมานไปเกือบสิบกว่าโลนะครับผม วันนี้ก็มาประมาณ สามสี่ ท่านเหมือนเดิมนะครับเบ็ดก็ที่ใช้ก็จะประมาณเกือบร้อยกว่าคันนะครับผม เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อเขียดนะครับผมเหยื่อประจำทริปของเรานะครับเขียดนะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าหมายแล้วครับผมเดี๋ยวจะ กลับกล้องให้ดูนะครับผม นี่ครับผมหมายของเรานะครับ ตอนนี้ เสียนเพชรได้ไปลงไปแล้วครับผม นู่นตรงนู้นนะครับกำลังเดินไปนะครับผม เราก็จะใส่กันตรงนี้นะครับผมลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเซียนท่านหนึ่งก็ยังไม่มาครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวรอให้แดดล่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับค่อยลงนะครับผม นี่บรรยากาศหน้าหมายครับไปกันครับผมได้เวลาของเราแล้วครับ นี่ครับจะลงไปตรงนี้นะครับผม นี่แล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับ นี่ก็บ่ายสามนะครับผมบ่ายสามครึ่ง เราไปใส่กันก่อนนะครับ ไป หลังแรกนะครับ ตรงนี้ครับผม เสียงดังหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่นะครับผม นี่ครับผมหลังแรกของเรา นี่ครับผมหลังที่สอง เขียดลอยเจ้าโลอยู่นะครับผม หลังที่สามของเรานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม พอดีมันตั้งไม่ได้นะครับผมมันมีน้ำนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะถ่ายให้ดูพอประมาณนะครับ นี่หลังที่สามครับผม action เฉียดลอยเจ้าโลอยู่นะครับผม นี่ครับหลังต่อไปนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับใกล้ๆกันนะครับแต่คนละฝั่งครับจะบอกว่าน้ำสวยมากเลยครับผมวันนี้ มีลุ้นครับ เรียบร้อยครับผมไปกันต่อครับ อีกหลังนะครับผม ตรงนี้นะครับ อีกหลังนะครับผมจะใส่ ข้างต้นไม้นี่ครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไปอีกหลังนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ โอเคครับผมแล้วก็หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายของเรานะครับ ใส่ทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าหลังนะครับผมทริปนี้ เสียนวันหยุดครับผม วันทำงานก็ทำงานครับวันหยุดก็ออกหาปักเบ็ดนะครับผม ดูนี่ครับตะวันจะรับขอบฟ้าแล้วนะครับ สบายมากเลยครับผม สูดอากาศนะครับผม สูดอากาศที่บริสุทธิ์ครับ ครับผมหลังจากที่เราใส่เราก็เดินกลับมานะครับผม นี่เราก็ได้ ช่อนสองตัวนะครับผม ก็จะเป็น ไซส์สวยๆตัวหนึ่งแล้วก็ช่อนป๊อกตัวหนึ่งนะครับผม หมันครับผมสองตัวครับ เดี๋ยวรอดูของพี่เพชรนะครับผม เซียนอีกท่านหนึ่งผลงานรอบแรกของเราโอ้โห นี่ครับผม
ตายแล้วมั้งไม่ตายมั้ง
อันนี้จะสร้างใส่ถึงอยู่ทั้งรถมันบ่นี่
กับข้าว แมน
เออ
กับข้าวเราคืนนี้
จะสร้างเอาเอามาสองกระสร้าง
สี่ตัว
ใส่รถบิ๊กก็ใส่อันนี้ เฮ้ยกูไม่ข่อยตัวนี้บ่บ่ได้บ่ตัวนี้วะ
อีก เลย
เจ้ามันใส่ไง
โอ้ยกัด
ห้าตัว
เห็นไหมมากระแทกนั่นมาขึ้นปลาเนี่ย
ยังนะ
มาขึ้นปลาเนี่ยเดี๋ยวก็ลงไปกระแทกนี่ออกหมด
เอาเหรอ
ไอ้เนี่ยมาแต่เว้น
ไปกันครับผมรอบแรก หลังจากที่เราใส่เบ็ดไปแล้วเราก็ปลารวมเราได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับผม อันนี้ก็ จะเป็นรอบแรกของเรานะครับผมตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายหลังที่มีอาการให้ดูนะครับผม ทุกคนดูหลังนี้ครับผมดูไอ้ชั้นหลังนี้ครับ ไม่รู้อะไรดึงนะครับผม โอ้โห โอ้โหไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่ครับ อื ดูหลังนี้ครับผม เอ๊ะอะไรกินแบบนี้ครับผม แบบนี้ไม่น่าจะอยู่นะครับ เห็นหลายทีแล้วครับผมคันกงเลยเนี่ย ขออนุญาตดูก่อนนะครับผม มันไม่อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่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  หลังจากเมื่อกี้นี้นึกว่ามันไม่อยู่นะครับผมนี่ครับตัวมัน เดี๋ยวออกยากมากเลยครับ นี่แต้มแรกครับผม มาแล้วนึกว่าจะไม่อยู่นะครับผมเห็นโก่งขนาดนี้ นี่ครับผมใช้สวยๆครับ จัดการก่อนนะครับผม เดินมาหลังนี้มีอาการครับทุกคน ดูครับผม นวบครับผมนวบครับผมเฮ้ย คอยดูตัวนะครับผม จะใหญ่หรือไม่ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ นี่ครับผม ตัวสวยๆครับผมไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ อึ๊บ นี่ครับผม ใสสวยๆครับหมานครับหมาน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  ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับผม เรียบเรียบร้อยครับผม นึกว่าจะไม่มีไซส์ให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมหมานครับหมานสองแต้มแล้วครับผม นวบอีกแล้วครับทุกคน นวบอีกแล้ว อยู่หรือเปล่าครับผม นวบอีกแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้นวบอยู่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ อยู่นะครับทุกคนนี่เจอตัวแล้วครับผม เอ้ย ใส่สวยๆครับผมโอ้โห นี่ครับผม สวยๆครับ ขออนุญาตจัดการก่อนนะครับผม สามตัวครับหมานครับผม รอบแรกนะครับผม ช่อนไซส์สวยๆสามตัวนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราเดินกลับไปนะครับผมเผื่อมีผลงานให้ดูอีกนะครับนี่ครับผมผลงานรวมเราวันนี้ ก็ได้มาอีกสามตัวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวรอดูผลงานรวมอีก ทั้งสองท่านนะครับผมสองเซียนนะครับนี่ผลงานของเซียนกุลครับ สวยอยู่เนาะสามตัวป่ะนี่
อืมสามตัวบังสามตัว
สามตัว
เออ
ในนุ่นแปดตัวอันนี้อีกสามเป็นสิบเอ็ดตัว นี่ครับผมผลงานของเซียนเพชรครับ ไซโลสองตัว ไซแปดขีดไม่ใช่ไซโล เมนูหลักของเราครับผม
ไปอยู่รถแท็กซี่หรอ
ต้มปลาครับ แล้วก็ส้มตำครับ
ไม่ได้เสียเวลาไปหาเกียรติของเราขนาด
ร้อน รอน้ำร้อนครับ
เสียเวลาไปหาเกียรติ เกียรตินะครับผม
เมนูครับ ขาดไม่ได้ส้มตำต้มปลา ฝีมือช่างคุณครับ เมนูหลัก ขาดไม่ได้ ต้มปลา ต้มปลาช่อน นี่เมนูของเราครับผม ต้มปลาช่อนครับ มาทีไรไม่เคยผิดหวังครับผมได้ต้มแน่นอน อีกหนึ่งเมนูครับผมส้มตำ นี่ก็ขาดไม่ได้ครับทุกคลิป ทุกการดอกไม้ต้องมีเมนูนี้ครับผมส้มตำ ไม่ว่าจะเป็นตำมะละกอ ตำถั่วตำแตงครับ วันนี้ขอเสนอตำมะละกอครับผม ผงชูรสห่อละสามสิบสองบาทนะครับ ห่อใหญ่นะครับเหลือแค่นั้นนะครับ ตำเข้าไปครับผม อร่อยแน่ครับผมอุ้ยยุงยุงกัดครับ ยุงกัดครับผม ทุกอย่างลงตัวครับใส่เข้าไป ไงอยู่ไงครับอยู่ทงอยู่ทา อืมน่ากินมากครับผม อร่อยไหม อืม ยอดครับผม เท อีเสร็จแล้วครับผมส้มตำ รอต้มปลาครับ ต้มปลา ลุยไฟ หม้อไหม้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่
ใส่ผักลงไปครับ แล้วก็ปรุง กินบัด
ต้องมาหาหนูเราต่อไป
ฮะหนูปีนต้นไม้ปะ
กินอยู่นั่นเต็มหนูไหลเลยโอ้ย
เห็นปะ
ยังไม่เห็นคอนเทนต์หาจับหนู
ดักหนูเนาะปืนแก๊ปรัดหูใส่กันเลย
เดี๋ยวเอายังเฮ็ดยังไงก็เฮ็ดเอาแล้ว
นี่
เฮ็ดแนว
นี่ครับผมสีสันหน้าตาน่ารับประทาน เรียบร้อยกินข้าวกันครับผม
ยอด
สุดยอด สามคนครับวันนี้ กับสองเมนู
นะไอ้
ส้มตำ
หยัด นั่นนะ
ต้มปลา กินข้าวครับผม นี่เราเอาหัวปลาให้
ลูเมียด
ปู่เหงียนครับ
หยอกครับหยอกดู
ครับ มาอยู่ที่ที่ทางเขาก็ต้อง ให้เขากินด้วยนะครับผม หัวหัว
โตไปเลย
นี่ครับผม เอาน้ำให้เราน้ำ เออเรามักสดน้ำตัว นี่ มาเด้อครับจิ้งเข่าครับ
ข้าวครับ
เมนูหลักครับ ส้มตำ ต้มปลาขาดอย่างนึงวะ
อะยัง
ปลากระป๋อง
ไม่มีปลากระป๋องจริงด้วย
ปลากระป๋องบ่มี
ปกติต้องมีปลากระป๋อง
อืม
เมนูหลักกันนะปลากระป๋องอ่ะ
เมนูหลัก สุยส้มตำก่อนแล้วกัน
อืมเหมือนกับผักบุ้งเนาะ
หืม
ผักบุ้ง
อ๋อเออฟัง
หมูลายหนึ่ง
อืม
อือหือ
เดี๋ยวก่อน ไม่การครับ
ปวดหัวมันบอกแล้วบอก
มันผิดหวังจริง
เราบอกปวดหัวมันบอกครับเอาไปเผ็ดเลยครับ
อืม
ถึงกว่าดี
นี่ครับผม มีเงินพันหนึ่งก็ซื้อมาได้เลยครับ เพิ่นบ่มีขาย
หอนเนาะ
เอาเสียค่าผ่าน
หมดแล้วครับผม ขายดีสุด สองเมนูขายดีสุด ต้มปลาส้มตำแซ่บครับแซ่บ ไปครับผมหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับผม รอบที่สองครับ จะถ่ายหลังที่มีอาการให้ดูนะครับผมเดินลุยน้ำก่อนนะครับผม ดูหลังนี้ครับผม นวบครับ อุ้ย action สวยๆครับผม เดี๋ยวรอทีมงานมาดูให้นะครับผมเพราะว่า
นวบ
ถ่ายด้วยนะครับผม
นวบครับนวบ
นวบอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ยังนวบอยู่นะครับ
รายการครับ จะนวบไหม นี่ น้ำฝั่งนี้น่าใส่ดีกว่า นวบครับนวบนะ
นี่ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆสาว
ฮัลโหล
เมื่อกี้มันนวบอยู่
วิ่งไปแล้ว อุ้ยนุ่งไง อุ้ย
โลเก้า โลเก้าวะ
บักสีขา
อะไรวะ
อ๋อบักสีขาไง
งูวะกบ
งูอะไรมีสี่ขา
กบวะ
เออ
ไซโลไหม
นั่น
เฮ้ยเฮ้ยน้ำเป็นฟองครับเฮ้ยเหลืองสะปึกตึกครับ โอ้ยกบโอ้ย
บักสีขาครับ
กบกินเบ็ด กบกินเฉียด โอ้ไอเราก็นึกว่าจะ ไซโล
ไม่กินปะเนี่ยอ๋อกิน หาขาปะเนี่ย เดี๋ยวก็หลุดอีก
หมานกบครับปะ
หาขาเปล่า
เอาไปใส่กระชังเลย
เอามาหาขา
แล้วแต่เจ้าอ่ะถือไปรถ
หาขาร้อน
ปลดก่อนอันดับแรก สวยครับหือโชว์หน่อยโชว์หน่อย ฮือ ครับผมหลังแรกก็หมานกบไปแล้วนะครับผม ทุกคนดู action สองหลังนี้ครับผม อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับผมนี่ อีกหลังหนึ่งครับ อีกอีกหลังหนึ่งครับผม คนนวบอยู่นะครับผมน้ำตีอยู่นะครับผม โอ้ยนวบครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการมันก่อนนะครับผม ดึงไม่มาเลยครับผม กลัวหลุดมากเลยครับเดี๋ยวขอ ลงไปดูก่อนนะครับผม สวยมากครับผมโอ้โหครับผม ขาวโจโลเลยครับ เราดูหลังนี้ครับผม ขันจมอยู่นะครับผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ โอ้ยนวบครับผมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ไม่รู้อะไรนะครับ โอ้ยฟองขึ้นเลยครับผม ฟองขึ้นเลยครับ โอ้ติดหลังคู่ครับผมโอ้ยเห็นตัวแล้วครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ดึงนี่ครับผมดึงขึ้นมาแล้วครับผม ติดคู่เลยนะครับหมานมากครับผม อือหมาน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 ครับ โอ้โหหมานมากครับผม กลืนนะครับผม เลยต้องสละเบ็ดหนึ่งคันนะครับผม ใส่ไว้เหมือนเดิมครับหลังนี้ครับผม ไปกดใครมาครับผมงอนเชียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับงอแบบนี้ไม่อยู่แน่นอนครับผม โอเคครับผมรอบที่สองหมานไซส์สวยๆสองตัวแล้วก็กบหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเดินกลับไปก่อนนะครับผมจะมีตัวหรือไม่ ไปกันครับทุกคน รอบสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าคืนนี้ ผมจะดูแค่สามรอบนะครับแล้วก็เก็บเบ็ดนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับผมแต่เช้าเลย กลัวไม่ทันนะครับผม ดูหลังนี้ครับผมทุกคน รอบเก็บเบ็ดครับ นวบครับโอ้ยนวบครับผม นวบครับผม นวบนวบครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับผม ดึงไปหลายทีแล้วครับผม อือ ขอดูตัวหน่อยขอดูตัวหน่อย ขออีกแล้วครับ ขอดูตัวหน่อย เดี๋ยวลงไปปลดก่อนนะครับ โอ้ ตัวไม่ใหญ่ครับ ใช้น่ารักครับผม นี่โอ้โหหลุดครับ หลุดไปแล้วครับผม โอ้โห มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งดึงปลาครับผม ปล่อยตามพันครับ โอ้ยครับผม นวดอีกแล้วครับผมรอบเจ็บเบ็ด โอ้ยครับผม เอาไงดีครับผมคนเดียวด้วย เดี๋ยวขอดึงมันมาดูก่อนนะครับก่อเข้านะครับ มาครับผม มาทั้งกอข้าวเลย นี่ครับผม รอบเก็บเบ็ดของเรา เดี๋ยวข้าวปลูกขึ้น ผลงานรวมครับผม รอบผมเก็บเบ็ดครับ แต่ว่าทีมเซียนยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับผม น่าจะประมาณสี่ห้าโลแล้วครับ มีกบด้วยนะครับผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้เราขอตัวไปกลับก่อนนะครับ เพราะพรุ่งนี้เช้าเราต้องเดินทางต่างจังหวัดแต่เช้าเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ให้เซียนเขาอยู่กัน ก่อนกลับก็ประมาณเกือบห้าโลนะครับผม เยอะมากครับ เมื่อกี้นี้ก็ไปเก็บเบ็ดก็ติดอีกสองตัวนะครับ ทำหลุดไปตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ ไปเจอกันทริปหน้าครับผม
เรามาดูผลงานรอบเช้านะครับ เมื่อคืนฝนตกรอบดึก เราไม่ได้ไปยามนะครับ เราไปเก็บตอนเช้าเลยยามแค่รอบสองรอบ เรียบร้อย ไอตัวใหญ่อะแก้แค้นคืนวันนั้น มันหลุดผมไปอ่ะ อืม กลับมาเอามาคืนแล้ว โอเค